بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านครับ การถือศีลอดเนี่ยมีลักษณะพิเศษ ที่เป็นเรื่องเฉพาะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมอบให้กับเราท่านทั้งหลาย ตักตวง รับจากการถือศีลอดครับ ลักษณะพิเศษดังกล่าวนั้นคือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า กุลลุอามัลอิบนิอาดัมละฮ์ อิลลัศซอมฟะอินนะฮูลี อามัลอิบาดะห์ของมนุษย์ของเราท่านทั้งหลายนะฮะ เป็นของเขาละหมาดเนี่ยก็เป็นของเราการถือศีลการซะกาตก็เป็นของเราทำฮัจญ์อุมเราะห์เนี่ยเป็นของเรา อิลลัศซอมนอกจากการถือศีลอด ฟะอินนะฮูลีแท้จริงการถือศีลอดนั้นเป็นของเรา วะอานะอัจซีบิและเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนเขา นั่นคือหนึ่งในลักษณะพิเศษที่มีความสำคัญลักษณะเฉพาะของการถือศีลอดครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับครับการถือศีลอดของเราของผมของท่านครับที่เราถือศีลอดในวันนี้เราอดอาหารอดการกินอดการดื่มอดวาจาที่ไม่สุภาพหรือพูดง่ายๆพี่น้องครับ อดบาปบวชบาปแล้วก็บวชนับสู่เราเนี่ย สิ่งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับไปดูไปไปดูแลไปตอบแทนเป็นลักษณะพิเศษนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปิดเป็นความลับไว้ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปิดเป็นความลับนั้นก็แสดงว่าสิ่งนั้น พอเปิดมาแล้วพี่น้องครับก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนอัลลอฮ์ไม่ได้ตัดไว้นะครับตอบไม่ได้ตัดไว้ได้บอกไว้ว่าว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างไรแต่การถือศีลอดเนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเก็บไว้ให้กับเราท่านทั้งหลายดังนั้นหน้าที่เราหลักๆก็คือพี่น้องครับทำอย่างไรครับที่จะให้การถือศีลอดเนี่ยเป็นความพิเศษที่คู่ควรคู่ควรกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรับไปดูแลทรงรับไปอุปการะครับ นั่นก็คือเป็นคำถามครับนั้นคำถามนี้ต้องมีคำตอบพี่น้องครับคำตอบนะครับไม่เกินกำลังความสามารถของเราไปน้องครับก็คือการอัปเกรดยกระดับครับว่าการถือศีลอดของเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าการงดเว้นการกินการดื่ม อย่างเดียวไม่ใช่เพียงน้องครับสิ่งนี้เป็นถือว่าเป็นองค์ประกอบภายนอกหรือเรียกว่าเปลือกของการถือศีลอดก็ได้ แต่เนื้อแท้ของการถือศีลอดเนี่ยที่คู่ควรจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์อัปเกรดเป็นลักษณะพิเศษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับไปดูแลนั่นคือต้องอัพขึ้นมาว่าต้องบวชบาปให้ได้ด้วยครับบวชบาปให้ได้บวชแบบใดครับท่านญาบิรบินอับดุลลอฮ์เนี่ยบอกกับเราชัดเจนครับท่านว่าอิซาซุมตะเมื่อท่านจะบวชเนี่ยฟาซุมสมะกะจงบวชหูด้วยอย่าไปฟังสิ่งที่มันไร้สาระฟังของฮารอม วาซุมบะศอรกาให้บวชสายตาด้วยอย่าไปดู อย่าไปส่องในสิ่งที่ไม่เกิดสาระพี่น้องครับในโซเชียลมีเดียในออนไลน์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับอาคิเราะห์ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาไม่ได้ให้ผลบุญกับเราเนี่ยหรือไม่ได้ให้ความดีอะไรกับเราเลยเนี่ยสิ่งนั้นเรียกว่าเป็นละบุญสิ่งที่ไม่ได้สาระตัดออกไปพี่น้องครับฝึกหัดแบบนี้ครับนั่นคือการบวชสายตาพี่น้องครับ แล้วก็บวชลิ้นพี่น้องครับวอซุมลิซานนะก็ให้บวชลิ้นลิ้นที่จะพูดไปนินทาสิ่งที่ไม่ดีงามเนี่ยเราก็ระงับเอาไว้ นั่นคือบวชแล้วก็คืออวัยวะทั้งหมดเลยเนี่ยต้องบวชอวัยวะ ที่จะไปทำของฮารามที่จะไปทำในสิ่งที่ไร้สาระเนี่ยเราก็พยายามออกห่างและเหนืออื่นใดพี่น้องครับเราก็บวชใจของเราถือศีลอดใจเราไม่นึกไม่คิดไปฝักใฝ่กับการมีชีวิตเพียงในโลกนี้ดุนยานะครับนึกจะทำยังไงที่จะเสพสุขในโลกนี้นานี้อย่างเดียวพยายามลดสิ่งนี้ออกไปแล้วก็นำความคิดความเข้าใจความฝักใฝ่ในอาคิเราะห์เนี่ยครับเข้ามานะครับจะอยู่ยังไงในอาคิเราะห์นะครับถ้าหากว่าเรายังขาดความดีในโลกดุนยานี้ หรือว่าเราลำบากในโลกดุนยานี้ก็ลำบากชั่วคราวครับแต่ว่าถ้าหากความลำบากนี้ทำให้เราได้รับความดีทำให้เราได้รับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะลำบากในดุนยาเนี่ยก็ระยะเวลาสั้นๆไปน้องครับแต่เมื่อเรารับความลำบากเนี่ยเราสามารถที่อดทนสามารถที่จะฝืนกับกระแสนี้ไปได้ไปสู่ในอาคิเราะห์ความดีงามนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมครับดังนั้นขอให้ขอให้เราได้กลับมาครับว่ารอมฎอนเนี่ยเป็นโอกาสพิเศษครับความดีที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้กับเราอย่างมากมายโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยมีแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ในหนึ่งเดือนเนี่ยฮะในหนึ่งครั้งก็คือในหนึ่งเดือนมียี่สิบเก้าถึงสามสิบวันเนี่ยก็ให้เราได้พยายามที่จะ ที่จะ เก็บพยายามที่จะสะสมนะครับเติมแต้มความดีงามกับเราพยายามที่จะ เพิ่มบุญให้ได้พยายามที่จะลดบาปให้ได้สิ่งนั้นก็จะเป็นความดีที่กลับมาสู่ตัวเราดังนั้นพี่น้องครับความพิเศษของรอมฎอนนี่คือความพิเศษที่รอมฎอนนี้เราสามารถที่จะถือศีลอดเราสามารถที่จะระงับบาปของเราได้นั่นคือความพิเศษที่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอา